จริงใจเธอเข้าใจปะคือพอมันเป็นเพื่อนกันอะมันต้องจริงใจเว้ยเพราะการมาถึงของโซเชียลมีเดียมันทำให้ระยะในการสื่อสารมันน้อยลง คือถ้ากักจะมาเป็น content creator ทำไมนึกออกปะหัวใจของการเป็น content creator ในยุคนี้คือมันต้องมีความเป็นธรรมชาติ แอมมากลัวคุณไม่เข้าใจเว้ยเพราะพื้นฐานแอมอย่างที่แอมบอกไปแล้วแอมมาเป็นคนโง่แอมไม่ฉลาด เล่าเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาอย่างต่อเนื่อง จนคนเชื่อว่าคุณเป็นคนนั้น จนคนเชื่อว่าคุณเก่งเรื่องนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบาย ไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีนะคะแม่ๆทุกคนค่ะ มาถึงในส่วนของคลิปนี้นะคะ ตอบคำถามอีกแล้วเจ้านะคะ ชาวช่องของดิฉันนะคะ ช่างขี้สงสัยเสียไกลนะคะ บอกก่อนนะทุกเมนต์ในช่อง YouTube เนี่ยแอมตอบเองหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแอมได้อ่านทุกอันแอมรู้เลยว่าใครอยากให้แอมแนะนำเรื่องอะไรนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้เขาก็ถามเรื่องของการทำstorytelling นะคะในสไตล์ของแอมว่าคุณแอมมาทำ storytelling อะทำยังไงในสไตล์ของแอมนะคะคือเขาย้ำเลยว่าเป็นในสไตล์ของแอมนะคะคือเดี๋ยวแอมก็คงจะทำคลิปอื่นๆแหละเป็น storytelling ที่เป็นหลักการ storytelling จริงๆนะแต่ณคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะคะจะคุยว่าการเล่าเรื่องการสร้าง storytelling ในสไตล์ของแอมนะในสไตล์ของบ้านการตลาดการเตลิดนะฮะเราคิดยังไงเราทำยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คอมเมนต์แชร์ save นะคะคอมเมนต์อะไรก็ได้ save อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไปฟังคอนเทนต์นี้กันเลยค่ะ เป็นข้อที่หนึ่งนะคะแม่ๆก็คือแอมเนี่ยเล่าแบบเพื่อนค่ะเล่าแบบเพื่อนแอมไม่ได้มองว่าผู้ติดตามของแอมเป็นผู้ติดตามแอมไม่ได้เรียกผู้ติดตามด้วยแอมจะเรียกแม่ๆคุณพี่นาๆอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ไม่ได้แทนตัวเองว่าเป็นแบบพี่แอมครูแอมน้องแอมหรืออาจารย์แอมนั้นไม่เคยอ่ะเธอไปหาเลยฉันจะไปแทนตัวว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเหอะไม่มีมีแต่ว่าแอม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 อย่างเดียวเท่านั้นนะคะคือแอมเชื่อว่าผู้ติดตามของแอมเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าคุณจะอายุ 50 อายุ 70 อายุ 20 13 5 7 3 ขวบอย่างเงี้ยคือเราเป็นเพื่อนกัน ทีนี้พอเราเป็นเพื่อนกันนะคะในสไตล์การเล่าเรื่องในการ tell story ของแอมอะ แอมก็จะเล่าแบบจริงใจเธอเข้าใจปะคือพอมันเป็นเพื่อนกันอะมันต้องจริงใจเว้ยแล้วมันก็ต้องใช้ภาษาที่มันเข้าใจง่าย คือแอมไม่อยากให้คุณอะรู้สึกว่าการเรียนเรื่องการตลาด หรือการมาฟังเรื่อง branding แม่งเป็นเรื่องที่เครียดสตาร์ทสัตว์ตั้งต้นเลยนะคือดิฉันเป็นคนไม่ฉลาดอันนี้ดิฉันบอกเลยดิฉันเป็นคนไม่ฉลาดแอมมาเป็นคนเข้าใจอะไรยากๆไม่ได้ ไม่ได้ขนาดไหนเธอรู้ป่ะเวลาฉันไปสอบนะช่วงเด็กๆของฉันอะสมมุติว่าโจทย์เลขนะมันบอกว่ามี2ยกกำลัง3ใช่ปะฉันไม่เข้าใจว่า2ยกกำลัง3มันคือแบบมันคืออะไรอะฉันต้องเอา2คูณ2คูณ2อย่างเงี้ยแล้วก็เขียนอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆคูณไปทีละอันทำไปทีละอันอะถึงได้จดเลขตัวหนึ่งอะและแอมก็เป็นคนที่มีความเข้าใจอะไรลำบากมาก อะไรที่มันเป็นเรื่องยากๆแบบเรื่องชีวะยากๆเคมียากๆเนี่ยพวกนี้แอมก็ไม่เข้าใจ แต่เมื่อไรก็ตามเป็นรูปภาพสวยๆเนี่ยแอมเข้าใจ แล้วแอมก็ตั้งคำถามมาทั้งชีวิตเลยว่าทำไมมันไม่มีใครสอนแบบเขียนโค้ดง่ายๆวะเพราะแอมเรียนไอทีมาเนาะไม่มีใครสอนเขียนโค้ดง่ายๆวะสอนทำกราฟิกง่ายๆทำไมไม่มีคนสอนวะ หรือการสอนแบบเรื่องการตลาดเรื่อง branding อะไรเงี้ยทำไมมันมีแต่อะไรที่มันแบบยากจังเลยอะบางทีไปฟังวิดีโอของบางคนนะช่วงสมัยก่อนที่แอมศึกษาเรื่องการตลาดเรื่อง branding อะคือเป็นศัพท์แบบภาษาอังกฤษไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งของคลิปอะ อีกครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องของการพูดอะไรไม่รู้เหมือนอ่านหนังสือมาเล่าให้ฟังดิฉันก็แบบฮะ ดูยากจังนะฮะแอมก็เลยมองว่าแอมเล่าแบบเพื่อนแอมไม่เชื่อว่ามีลูกค้าคือแอมไม่เชื่อว่าคุณเป็นลูกค้าของแอมแต่จริงๆแล้วว่าความเป็นจริงคือคุณคือลูกค้าของแอมนะเพราะคุณต้องไปซื้อคลาสเรียนแอมซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นใช่ปะคุณอ่ะคือลูกค้าของแอมแต่ตัวแอมเองแอมไม่เชื่อแอมไม่เชื่อว่าเฮ้ยเธอเป็นลูกค้าฉันไม่ ฉันไม่เชื่อฉันมองว่าเธอกับฉันก็คือเพื่อนสาวกันคือคุณเพื่อนคือคุณพี่คือคุณเพื่อนคือเป็นคุณเพื่อนกันถ้าคุณมองได้ว่าผู้ติดตามของคุณเป็นเพื่อนแล้วเล่า story แบบเพื่อนนะมันจะเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันคุณไปลองดูเลยค่ะ content creator ในปัจจุบันเนี่ยคนไหนบ้างที่เล่าแล้วดูห่างไกลจากคนนะดูแบบมีระยะน้อยมากนะคะแต่มีแต่คนพยายามเอาระยะตรงนั้นนะให้แคบลงเรื่อยๆเหมือนเป็นเพื่อนมัธยมที่สนิทกันอะเทรนด์ของการเล่าเรื่องมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะเทรนด์ของการทำคอนเทนต์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วสมัยก่อนยุคนึงมันจะเป็นเทรนด์ของการต้องแต่งตัวดีๆทำคอนเทนต์สวยงาม production ไฮโซโก้หรูตอนนี้มันกลายเป็นว่าถ้าคุณมีตรงนี้ดีคุณมีสมองดีหน้าตาการแต่งตัวทุกอย่างคนเริ่มไม่สนใจคุณลองไปสังเกตดูดิคนสนใจเรื่องพวกนี้น้อยลงมาก content creator หลายคนไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นครูเป็นนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขายังเปลี่ยนแนวทางรูปแบบให้เข้าถึงคนมากขึ้นเพราะการมาถึงของโซเชียลมีเดียมันทำให้ระยะในการสื่อสารมันน้อยลงสมัยก่อนมันอาจจะมีระยะในการสื่อสาร ที่กว้างเนาะแต่พอมีโซเชียลมีเดียเข้ามามันทำให้แอมสามารถคุยกับใครก็ได้ระยะการสื่อสารมันก็เลยแคบลงเพราะว่าในแอมสามารถทักเฟซหานายกก็ได้ทัก IG หานายกก็ได้คุณนึกออกมาระยะการสื่อสารมันแคบลงเมื่อแคบลงปุ๊บคนก็เลยมองว่าถ้าฉันทักแชทเธอได้ง่ายฉันก็เลยคิดว่าเธอควรจะเป็นเพื่อนกับฉันอันนี้ข้อแรกค่ะในสไตล์การทำ Storytelling แบบของแอมค่ะข้อที่2นะฮะคือแอมจริงจังแล้วก็จริงใจมากๆในการเล่าแอมจริงจังกับเรื่องที่แอมทำแล้วก็จริงใจคุณไปลองดูเลยค่ะคอนเทนต์ของแอมนะฮะคนจะคอมเมนต์ตลอดว่าโอ้ไม่มีกั๊กเลยช่องนี้อะไรเงี้ยแอมก็จะคิดว่ากูไม่เข้าใจมันมีคนที่ทำคอนเทนต์แล้วมันกั๊กด้วยวะคือถ้ากั๊กจะมาเป็น content creator ทำไมนึกออกปะถ้ากั๊กก็ไปรับบทอย่างอื่นดีกว่าแต่ของแอมแอมก็จะจริงใจและจริงจังมากๆจริงใจคืออะไรเวลาแอมเล่าแอมจะจริงใจกับคุณมีอะไรแอมก็พูดตามตรงอันนี้แอมเคยสำเร็จมาแอมก็เล่าตามตรงอันนี้แอมทำไม่สำเร็จแอมเจ๊งก็บอกตามตรงคือจริงใจเมื่อเราให้ใจซึ่งกันและกันนะฮะคนก็จะรู้สึกได้ว่าเขาให้ใจเราเราให้ใจเขาเขาก็จะเปิดรับเปิดกว้างอยากจะรู้จักคุณอยากจะสนิทสนมกับคุณมากขึ้นเพราะมันเปิดใจซึ่งกันและกันไงแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าแอมเปิดใจฝั่งเดียวนะคือผู้ฟังก็ต้องเปิดใจให้เราด้วยผู้ฟังก็เปิดใจที่จะตอบรับว่ามันจะมีอีกระเทยคนนึงมาเล่าเรื่องแบบตลกๆว่าแบบคุณแม่ค่ะคุณน้าค่ะอย่างเงี้ยแล้วซึ่งมันขัดกับ norm เดิมมันขัดกับเรื่องแบบเดิมพอเป็นเรื่องการตลาด branding คนรู้สึกว่าต้องเป็นเรื่องแบบ ซีเรียสประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแอมก็ทำให้มันขัดจาก norm เดิมมาคนก็ต้องเปิดใจกันทั้งสองฝ่ายนะแอมก็จริงใจมากๆกับการเล่าเรื่องแล้วยุคนี้ผู้บริโภคเขาดูออกค่ะเขาดูออกว่าคุณท่องมาเขาดูออกว่าคุณรู้จริงเขาทำจริงหรือเปล่าหรือว่าคุณแค่ไปท่องมาแล้วก็ไปทราบเรื่องพวกนี้มาเขารู้นะฮะเขารู้เลยเขารู้ว่าเนี่ยคุณอ่านมีสคริปต์อยู่ข้างๆแล้วก็พูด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 ไปคือไม่ได้รู้จริงไม่ได้เข้าใจจริงแต่แอมก็จริงใจแอมก็พูดไปเลยพูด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 เล่าเรื่องไปเลยแล้วเนี่ยแหละค่ะคือหัวใจของการเป็น content creator ในยุคนี้คือมันต้องมีความเป็นธรรมชาติมีความให้ใจซึ่งกันและกันคุณไปไล่ดูเลยคือตอนนี้มันเปลี่ยนเทรนแล้วอะเทรนมันเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วถ้าคุณจริงใจกับเขาได้แล้วคุณจริงจังด้วยนะไม่ได้จริงใจอย่างเดียวแอมจริงจังด้วยคุณดูคอนเทนต์ที่แอมทำแต่ละตัวดิ แอมได้เงินส่วนแบ่งจาก YouTube อะเดือนละประมาณ10,000อะเธอฉันได้เงินอะ YouTube แบ่งให้ฉันที่ฉันนั่งทำคลิปเกือบตายลง 18-19 ตัวลง 20-30 ตัวต่อเดือนอย่างเงี้ยเธอฉันได้ตังค์10,000แต่ฉันจริงจังไงฉันจริงจังที่ฉันอยากจะทำเรื่องนี้ โดยที่ฉันยังไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าฉันจะหาเงินจากเรื่องนี้ยังไง ฉันจะแบบมีคนมาติดต่อขอ consult กับฉันไหมหรือว่าฉันจะทำ product อะไรมาขายได้แต่ฉันเอาตัวเองไปรอที่อนาคตแล้วฉันเอาตัวเองไปรอที่ความจริงใจแล้วก็จริงจังไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ลองกลับไปทำดูได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะ storytelling ของแอมในสไตล์ของแอมก็คือแอมเล่าแบบเห็นภาพชัดและมักจะเล่าจากประสบการณ์ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ได้หลุดมาจากหนังสือ แล้วมันเป็นประสบการณ์ที่เห็นภาพชัดนะคุณจะรู้สึกว่ามัน relate กัน โดยส่วนมากคนสอนการตลาดสอน branding มักจะเอากรณีศึกษาที่เป็นกรณีศึกษาใหญ่มาระดับโลกมาคุยเช่นแบบคุณเคยเห็นไหมโคคาโคล่าเขาทำแบบนี้คุณควรทำตามอีดอก ยากมาก กูจะเอาเงินงบประมาณแบบโคคาโคล่ายังไงวะคุณนะแต่มันไม่ผิดนะคุณทำได้ แต่แอมก็แค่มองว่า Grab เปิดตัวแคมเปญแบบนี้เราทุกคนควรทำตาม Oh my god Shopee ทำแบบนี้ Oh my god ฉันจะสู้ได้ยังไง คุณไปสังเกตแหละค่ะกรณีศึกษาที่แอมมักจะเอามาเล่าเรื่องที่แอมเล่านะมันจะเป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องจากแบรนด์เล็กๆเป็นเรื่องจากแบรนด์ที่คุณไม่รู้จักด้วยซ้ำเป็นเรื่องที่แบบง่าย เข้าใจง่าย เข้าใจไม่ง่ายไม่ยากเป็นเรื่องแบบ basic อย่างเงี้ยแอมเองก็จะพยายามเล่าจากประสบการณ์แล้วก็พยายามจะพูดให้คุณเห็นภาพไปกับแอมด้วย คือแอมเป็นนักจินตนาการไงคือแอมใช้สมองซีกขวาแอมก็จะจินตนาการแบบแอมมากลัวคุณไม่เข้าใจเว้ยเพราะพื้นฐานแอมอย่างที่แอมบอกไปแล้วแอมมาเป็นคนโง่แอมไม่ฉลาดพอแอมเป็นคนโง่ไม่ฉลาดปุ๊บอะเวลาจะเล่าอะไรอะคือมันคนอธิบายแอมฟังต้องอธิบายแอมเห็นภาพไปด้วยเพราะไม่งั้นฉันไม่รู้จริงๆเว้ยแบบฮะ อันนี้คือยังไงนะคุณแม่ฮะมันเป็นแบบคือฉันไม่รู้จริงๆอะฉันไม่เข้าใจอะเธอเป็น feel แบบนั้นจริงๆนะคะคุณก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะเล่าจากประสบการณ์เราดีที่สุดค่ะ อ่านมาแล้วมาเล่าบางครั้งมันคนมันดูออกว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องนั้นจริงๆอะคุณเคยเจอปะล่ะคนบางคนไปอ่านหนังสือมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าวิตามินซีดียังไงกับสุขภาพอะแล้วมันจะดูแบบแข็งเกร็งไปหมดอะนี่แหละผู้บริโภคเขาดูออกค่ะ ข้อที่4นะคะสูตร storytelling ของแอมก็คือแอมเล่าซ้ำไปซ้ำมาในคอนเทนต์เรื่องเดิมๆหรือใน area เรื่องเดิมๆค่ะคุณก็จะเข้ามาในช่องแอมแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าแอมก็จะเล่าหนีไม่พ้นเรื่องเนี้ยธุรกิจ branding marketing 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 แอมก็จะเล่าวนไปช่วงนี้ branding ช่วงนี้ marketing ช่วงนี้ marketing 2 branding 3ช่วงนี้ branding 3 marketing 4เล่าเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาอย่างต่อเนื่องจนคนเชื่อว่าคุณเป็นคนนั้นจนคนเชื่อว่าคุณเก่งเรื่องนี้ถ้าแอมจะบอกทุกคนว่าแอมเป็นคนทำขนมที่เก่งแอมก็ต้องทำคอนเทนต์ทำขนมวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7วันที่8วันที่9วันที่10ทำคอนเทนต์ทำขนม200ตัวแอมต้องทำคอนเทนต์ทำขนม200ตัวคุณถึงจะเชื่อว่าแอมเป็นคนที่เก่งและทำขนมจริงๆโดยส่วนมากคนเป็น content creator นะฮะทำ storytelling เนี่ยบางทีเล่าบางเรื่องอะเล่า5คลิปเลิกใครมันจะไปจดจำภาพจำต่างๆนานาได้วะนึกออกปะมันก็จดจำไม่ได้แอมเนี่ยไปทำ consult ให้กับดารานักแสดงคนหนึ่งนะฮะเขาอยากจะทำช่องเล่าเรื่องเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเป็น YouTube เกี่ยวกับสุขภาพแอมคุยกับเขาเสร็จแอมถามว่าแล้วจะทำถี่แค่ไหนเขาบอกว่าเขาจะทำอ่ะ2สัปดาห์เทปหนึ่ง หาแขกรับเชิญมาเหมือนเอาดาราด้วยกันมาทำ2สัปดาห์เทปหนึ่งแอมแบบคุณแม่ต้องใช้ประมาณ5ปีอะกว่าคนจะเชื่อว่าคุณแม่เก่งเรื่องนี้จริงๆจนขายของได้แต่ถ้าเธอทำ100ตัว100คลิปทุกวันมีดารา100คนกับ100ตอนที่คุยเรื่องสุขภาพคุณดูดิ มันเป็นการเอาตัวคุณไปปักหลักตรงนั้นแล้วเนี่ย storytelling ของแอมคือเล่าซ้ำไปซ้ำมาจนคนเชื่อให้ได้ค่ะว่าคุณเก่งเรื่องนั้นคุณเป็นสิ่งนั้นค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือแอมพยายามหลีกหนีความเป็นวิชาการค่ะสไตล์ storytelling ของแอมแอมจะพยายามไม่วิชาการให้มากที่สุดแต่ถ้าคุณฟังแอมจริงๆแล้วนะคุณจะรู้เลยว่าคอนเทนต์แอมวิชาการเหี้ยๆวิชาการสุดๆวิชาการแทบจะทุกประโยคที่ออกมาจากปากแอมเลยแต่วิธีการเล่าแอมพยายามจะทำให้มันไม่วิชาการพยายามจะทำให้มันไม่น่าเบื่อแอมเป็นคนตั้งคำถามมาทั้งชีวิตเป็นคนชอบคิดสงสัยแอมก็จะสงสัยแบบ ทำไมอีครูคนนี้ชอบเล่าอะไรมันน่าเบื่อจังวะทำไมครูคนนี้ถึงเอาหนังสือมาแล้วก็อ่านสิ่งที่อยู่ในหนังสือแล้วก็สอนเราอะแล้วก็ไม่เข้าใจเธอนึกออกปะ เนี่ยเราเจอเรื่องพวกนี้มาทั้งชีวิตแล้วก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าคนที่จะชอบอะไรที่มันเป็นวิชาการแล้วมันเครียดเลยอะมันมีน้อยกว่าคนที่ชอบความ entertain ไปก่อนเว้ยไม่งั้นนะคนจะไปเรียนกับครูลูกกอล์ฟทำไมจะไปเรียนกับอาจารย์ปิงดาวองจะไปเรียนกับครูลิลลี่อย่างเงี้ยทำไมเธอไปสังเกตนะครูสอนพิเศษที่ดังนะมักจะเป็นครูที่แบบมีความสนุกอะอยู่ในตัวแอมก็เลยมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าเรื่องการตลาดเรื่อง branding มันไม่เคยจำเป็นต้องเป็นเรื่องซีเรียสเว้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องธุรกิจอะแอมก็คุยเรื่องธุรกิจเยอะเรื่อง business เยอะเรื่อง business ก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสก็ได้สามารถเป็นเรื่องที่ปล่อยจอยปล่อยใจจอยๆไปตามครรลองได้และแอมก็คิดว่า มันไม่จำเป็นต้องวิชาการอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในหลักการของแอมคุณจะเห็นได้เลยว่า storytelling ของแอมอะแอมจะพยายามนึกถึง audience ก่อนคือแอมนึกถึงผู้ฟังก่อนว่าผู้ฟังอะอยากได้อะไรแอมว่าอยากทำสิ่งที่แอมอยากทำอยู่ 30% แอมอยากทำอะไรแอมเลือก 30% แต่แอมนึกว่าผู้บริโภคอยากได้อะไรจากแอม70เขาอยากได้ความสนุกไหมนะ เขาอยากได้คอนเทนต์ที่ ทำจากไมค์ที่ดีไหมนะหรือแสงสีเสียงนั้นเป็นยังไงนะแอมนึกจากมุมผู้บริโภคก่อนเมื่อแอมนึกจากมุมผู้บริโภคปุ๊บมันเลยทำให้พอแอมทำอะไรไปอ่ะคนก็เลยโอบกอดแอมเพราะว่าแอมไม่ได้อยากทำสิ่งที่แอมอยากทำอย่างเดียวแต่มันมีนะครับคอนเทนต์ที่แอมอยากทำซึ่งคอนเทนต์ที่แอมอยากทำบางทีมันก็ไม่ mass เพราะว่ากูอยากทำอ่ะกูมีความสุขที่จะทำถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูแต่แอม weight น้ำหนักด้วย 70% 60% เป็นคอนเทนต์ที่ผู้ฟังเขาอยากจะรู้ผู้ฟังเขาน่าจะชอบอะไรเสียงแบบไหนเล่าแบบไหนแอมพยายามจะทำสิ่งที่ผู้ฟังชอบเพราะอะไรเพราะเราเป็นเพื่อนกันเมื่อแอมมองคนเป็นเพื่อนแอมก็คิดว่าเพื่อนแอมจะชอบอะไรแอมก็ทำสิ่งนั้นสิ่งที่เพื่อนแอมควรจะชอบแค่นี้เลยค่ะนี่แหละคือสูตรการทำ storytelling ในสไตล์ของแอมนะคะแล้วไม่ยากใครๆก็ทำได้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เพศอะไรเป็นใครนะฮะคุณสามารถทำ storytelling เรื่องดีๆแบบนี้ได้แน่นอนแบบไม่ยากเย็นแอมก็อยากให้คุณเนี่ยลองศึกษาลองเรียนรู้ดูว่าเฮ้ย storytelling อ่ะมันมีกี่แบบวะมันต้องทำยังไงต้องเริ่มต้นยังไงจะแก้ไขยังไงแล้วสไตล์ของคุณคืออะไรหาสไตล์ของคุณแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามกาลเวลาไม่มีใครเจอแนวทางการเล่าเรื่องแรกสุดเราใช้แบบแรกอะไปยัน10ปีหรอกค่ะเขาเจอเสร็จเขาค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามจังหวะที่คนชอบจังหวะของสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆนานาเขาก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปคุณเองก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบที่ไม่ยากเย็นเหมือนกันเลิศไหมแม่ๆคลิปนี้นะคะก็คือการทำ storytelling ในสไตล์ของแอมนะคะ ถ้าแม่ๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากไลค์คอมเมนต์แชร์เซฟคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะให้แอมเล่าเรื่องอะไรก็อย่าลืมเม้นต์มานะ แล้วอย่าลืมนี้นะคนไปสมัครสมาชิกของดิฉันได้นะคะ มาเป็น the gang สาวประเภทสวยเหมือนกันนะคะ ไปสมัครสมาชิกได้ก็มี benefit หลากหลายนะคะ บางอันก็สามารถที่จะแบบได้สติกเกอร์อย่างเงี้ยบางอันก็สามารถจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์เลยดิฉันมีกลุ่มไลน์ของคนที่เป็นแบบ the gang FC เราจะได้อยู่ด้วยกันเมามอยกันเวลามีคลิปใหม่ก็จะได้เอาไปแจ้ง เวลาที่อยากให้แอมทำเรื่องอะไรก็จะได้ทำได้นะคะ อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณที่คนต้องดู ดูให้จบ ดูหลายๆรอบนะคะ เปิดฟังตอนแต่งหน้า เปิดฟังตอนอาบน้ำนะคะ ให้แอมอยู่เป็นเพื่อนของคุณ แล้วอยากให้แอมทำคอนเทนต์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ฟังมาจนถึงจุดนี้ที่ฟังมาจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ